ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox นะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่จะมาลองเล่น map ที่มีชื่อว่า map Pro Piece นะครับก็เป็น map ของคนไทยนะครับผมก็มีอัปเดตเรื่อยๆนะครับตอนนี้อัปเดตที่ 11 แล้วนะครับโอ้เกมนี้มานานแล้วเหรออัปเดต 11 แล้วนะครับว้าวตรงนี้เขาก็จะอธิบายนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตเนาะอุ้ยมีระบบเพชรด้วยเหรอครับอันนี้ restart อ๋อ เลเวลตันที่ 1,550 นะครับผมแล้วก็มีระบบค่าหัวด้วย อุ้ยผลปีศาจอย่างเยอะ อย่างเยอะนะครับผมพวกแฮกในเกมไม่อนุญาตโอ้มีระบบป้องกันแฮกด้วยนะท่านผู้ชม หรือเปล่า โอ้ยคนเล่นตั้ง300นะครับโอ้ยเราไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รู้จัก map นี้นะครับก็ map นี้นะครับสร้างเมื่อเดือน4เนี่ยปีนี้นะครับผมก็สร้างมา4เดือนแล้วนะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับเมื่อ9นาทีที่แล้ว มาเดี๋ยวมาดูของดีกว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ มี EXP คูณ2 quest นะครับ น่าจะเป็นฮาคิราชันดาบโยรุ แล้วก็เรือ game pass นะครับผมสปีดโบ๊ทนั่นเอง ไหนๆก็มีโยรุให้ซื้อแล้วนะครับก็จัดโยรุสักหน่อยแล้วกันเนาะ จัดไปนะครับผม699นะครับ ไม่พอไม่พอต่อด้วยเรือเร็วด้วยนะครับจัดไปก่อนเลยยังไม่ได้ลองเข้าเลยนะครับแต่ถ้าเขาขายอย่างนี้เขาน่าจะแบบ confirm นะครับผมเกมเขาน่าจะแบบน่าจะดีนะโอเคก็เดี๋ยวผมขอสร้างเซิร์ฟ VIP แล้วกันเนาะเพื่อแบบอัดคลิปจะได้ไม่ lag นะครับจัดไป40 Robux นะครับสำหรับเซิร์ฟ VIP นะฮะ อ่ะตอนนี้เราก็ซื้อเซิร์ฟ VIP ไปแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับ โอ้ โอ้เข้ามาที่หน้าเกมแล้วนะครับมีโหลดด้วยนะครับ มาแล้ว โอเคก็มาแล้วนะครับมีปุ่มปิดเสียงตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มาดู เฮ้ยก็ทำดีอยู่นะ เฮ้ยก็ทำดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันก่อนดีกว่านะครับอันนี้ stat นะครับอุ้ย ไม่น่าจะ free model นะผมว่านะครับน่าจะทำเองหรือเปล่าอันนี้ก็ระบบใส่โค้ดนะครับแล้วก็อันนี้ fruit slot คืออะไรใช้งานยังไง โอ้ ซื้อผลได้จากตรงนี้เลยเหรอครับ แต่ตังเราไม่มีอะตังเรามีศูนย์นะครับ ตังเราศูนย์น่ะตรงนี้เป็น shop นะครับ อุ้ยมีระบบ gem นะครับผมระบบซื้อเงินในเกม วันนี้ refund stat นะครับผม แล้วก็มี random ผลด้วยตอนนี้ล็อกอยู่นะครับอันนี้จะเป็นฮากิราชันนะครับอันนี้ EXP 2อ่ะ shop ก็ในเกมก็มีนะครับอันนี้จะเป็นระบบพันธมิตรใช่ไหม ว้าวอันนี้ก็เป็นระบบนะครับ มาดูเรื่องการควบคุมกันดีกว่านะครับ การควบคุม กดวิ่งกด control หนึ่งครั้งครับผมเพื่อเป็นการวิ่ง โอเคแล้วก็โดดเฮ้ย ระบบดีนะ ระบบดีนะครับมาสำรวจเกาะกันดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็นจุด save จุดเกิดนะครับอันนี้จะเป็นกระเป๋าเก็บของได้ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้คุ้นๆนะครับ เฮ้ย อันนี้ Dark Blade ที่เรากดมานี่ใช่ไหม ชุบๆคลิกขวาคลิกซ้าย เอาออกมาใช้ยังไงอ่ะ กดตรงไหนเอ่ย อ๋อ มาแล้วนะครับเมื่อกี้ Dark Blade ของเรามาแล้วนะครับมันต้องกด reset นะครับ reset ตัวละครหนึ่งที Dark Blade มันถึงจะเข้าเนาะ ก็มี skill นะครับผม skill Z skill C นะครับ อุ้ยอันนี้ skill Z อันนี้ skill C นะครับ skill C กดไม่ได้เหรอ สงสัยต้อง up เปล่า up ดาบหรือเปล่า stat สงสัยต้อง up ดาบนะครับถึงจะกดใช้ skill นี้ได้เนาะแต่เขาไม่บอกว่าต้อง up เท่าไหร่ปะ ไม่บอกนะครับว่า up เท่าไหร่ถึงจะใช้ skill C ได้นะครับ การฟันธรรมดาเฮ้ยระบบไอ้นี่ดีอยู่นะการฟันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเรียกอะไรนะแอนิเมชันเขาดีอยู่นะครับ โอ้ ตรงนี้คืออะไรขายอะไรครับ ตรงนี้ขายอะไรจ๊ะเอ๋ อ๋อ black market เหรอ black market อ๋อร้านขายผลปีศาจ อุ้ยผลเยอะ ตรงนี้เป็นร้านขายผลปีศาจนะครับผม black market นะครับ โอ้ ตรงนี้กล่องตังแน่เลยเฮ้ย ได้ gem ด้วยครับ ได้50 บาทกับอีกหนึ่ง gem โอ้กล่อง drop gem ด้วยท่านผู้ชม แล้ว gem ไปทำอะไรได้อะ ตรงนี้เป็นจุดฟาร์มเลเวลนะครับ เฮ้ยมาหาเลยเหรอลองต่อยธรรมดาดูก่อนนะเฮ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บอันนี้ท่าต่อยธรรมดานะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ตัวหนึ่งได้50นะครับผม มาเดี๋ยวขอลอง กดรับ quest ใช่ไหมตรงนี้รับ quest นะครับ ปั๊บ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 เดี๋ยวลองดาบโยรุกันก่อนดีกว่านะครับโอ้ยฟับ อือหือ ยังแรงนี่ ยังแรงนี่2ทีเอาก่อนเก็บกล่องก่อนนะครับ ระบบดีนะ โอ้ โอ้ โอ้โห มีโยรุแล้วฟาร์มง่ายฮะ pay to win จริงๆเลย เรานี่มันรวยจริงเลย ปั๊บปั๊บ level up ไปแล้วนะครับก็ quest ตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ขายอะไรอ่ะบ้านเจ้าของเกมใช่ไหมมันนอนเฝ้าจุดรับ quest เลยเหรอ <laughs> โซนนี้ดูหมดแล้วนะไปดูข้างบนกันดีกว่านะครับ กล่องเก็บกล่อง ได้2 gem ว้าว ข้างบนตรงนี้กล่อง อุ้ยตรงนู้นกล่องเยอะเลยครับไปเก็บกล่องก่อนนะครับไม่มีตังค์นะช่วงนี้แห้งนะครับ ชึบตรงนี้ขายอะไร Title Manager โอ้ฉายา คล้ายๆ Blox Fruits อยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้โอ้ย Random Fruit ตรงนี้ดาบ ขายเท่าไหร่อ่ะ 4,500 เหรอครับไม่เรามีดาบเทพอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูตัวสุ่มผลกันบ้างนะครับ สุ่มด้วยเงินราคา 10,000 นะครับผมสุ่มด้วย Robux ราคา 79ตังค์ไม่มีอ่ะขอสุ่มผลก่อนแล้วกันเนาะด้วย Robux นะครับ โอเค ได้แล้วผลพาว เฮ้ยถือผลปุ๊บแล้วหน้าจอนี้ขึ้นมาเลยครับ ยืนยันว่าจะกินผลหรือเปล่าเฮ้ยระดับ S เลยเหรอ เฮ้ย โอ้ผลพาวนี่ระดับ S โอ้ มันมีกี่ระดับกันแน่นะเฮ้ยสุ่มครั้งเดียวได้ระดับ S เลยอ่ะ โอ้ผลพาว skill Z ฟู UC สงสัยต้อง up stat นะครับ โอ้ ชึบ ชึบ โอเคเกาะแรกก็มีประมาณนี้ละมั้ง ไปลองผลพาวหน่อยดีกว่านะครับ UZ ปุ๊บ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 อุ้ย one shot one shot ปุ๊บปุ๊บ อือหือ แล้วระบบ gem อะระบบ gem ทำอะไรได้อะ เอา gem ไปสุ่มผลได้ไหมอะ ชึบ ชึบ อย่าง King Peach อะไรเงี้ยเขาใช้ gem สุ่มได้ไง อันนี้ใช้ gem สุ่มได้ไหม อุ้ยซื้อด้วย Robux อย่างเดียวเลยเหรอตรงเนี้ยเอา black market ใช้ Robux ซื้อครับผม โอ้ อ๋อนี่ไงระดับผล มี B มี A นะครับผม S แล้วก็ S S แล้วก็ S S S <laughs> โอ้ โอ้มีผลอะไรนะผลสั่นมืดนะครับผมระดับ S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  เลยนะครับ ว้าว โอ้เราก็ได้ผลนี้มานะครับผลพาวก็อยู่ระดับที่1 2 3นะครับอยู่ในระดับที่3นะฮะราคาถ้าเราซื้อด้วย Robux ผลพาวจะ290 Robux นะครับอุ้ยเรากำไรแล้วเราสุ่มไปเท่าไหร่เอง <laughs> กำไรนี่ครับ อ๋อ อยากจะไปดูเกาะอื่นมั่งจังเลยแต่เวลาไม่เหลือแล้วอะเดี๋ยวขอทำอีก quest หนึ่งแล้วกันนะครับ ชึบอะไรอะไร อะไรปึ๊ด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 อุ้ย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 เอามาดิครับเอามาดิครับ เอาชะปั๊บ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  ระบบดีนะท่านผู้ชม ระบบดีนะระบบโอเคเลยนะครับ ไม่ไหน โอ้โห <laughs> เก็บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่อง ชะปั๊บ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  ปั๊บปึ๊บ เรียบร้อย แต่ไม่รู้นะครับว่าเจมใช้ยังไงใช้ที่ก่อนนี้ได้หรือเปล่าเนาะโอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับการลองเล่นแบบนี้นะครับแบบ Pro Piece นะฮะก็สำหรับใครนะฮะถ้าอยากให้เล่นแบบนี้อีกนะฮะก็ฝากกดไลค์ให้กันเยอะๆด้วยนะครับผมโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมมาจนจบด้วยนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย